เอ้าฉันลงไปเต้นที่มา
มึงพร้อมแล้วใช่ไหม นะเปิดให้โหวตยังเลยครับยังเลย ต้องบอกนัดเลยครับให้นัดทำให้
ครับ แต่ผมร้อง มันผมว่าผมจะอินอยู่คนเดียวอะดีครับพวกน้าจะอินเหรอครับ
หมดอะ
โอเค
inner มาเดี๋ยขอ inner หน่อยดิ
ก็อินอยู่นะ
มาครับ yeah yo นี่คือใต้ดิน ที่นี่คือ Kingdom มึงโดนกูไล่ยิง ต่อให้ในถิ่นพ่องกูแม่งโคตรสุดไม่ว่ายุคใครยิงมึงหัวหลุดไม่มีกูในมึงหยุดหายใจรู้แล้วลูกใครมึงมันลูกตุ๊ดนอนในคุกไป พวกกูแก๊งโอเวอร์ โหดกว่าลูซิเฟอร์ กูโหดทุกขณะกูยิงทุกจังหวะกระสุนแล่นเข้าขมับ เมืองนี้โอเวอร์คอง พวกมึงหรือจะลองเลือดมึงอาจจะเล็ดพวกมึงมันโรสเซอร์แต่กูได้ที่ลานสเก็ตรู้จักไม่ดำโอเวอร์
สวัสดีเนียนครับ
มือซ้ายกูกำ กูจับปืน พวกมึงโดนกูสกัดกูคือชะตากรรมที่พวกมึงไม่อาจลืมตอนมึงลั่นไกมึงอาจตื่นตอนกูปล่อยหมัดยับพวกมึงสุดมึงไม่อาจยืนกูมีเท่าไหร่ก็ใส่เต็มเทกระจาดถ้ามึงประมาทกูยัดแม่ดับอนาถ ใต้ดินที่นี่คือคิงดอมมึงโดนกูไล่ยิง ต่อให้ในถิ่นพ่องกูแม่งโคตรสุดไม่ว่ายุคใครยิงมึงหัวหลุดไม่มีกูในมึงหยุดหายใจรู้แล้วลูกใครมึงมันลูกตุ๊ดนอนในคุกไป โย่
โอเคพอละ
มึงคิดว่าสดจะบดเอ้ยท่อนนี้แบบกำลังมานะครับ
เอา
จะเล่นเด็กวังก็เอาให้ชัวร์ จ้องอะไรสัตว์ข้องอะไรสัตว์มองอะไรสัตว์พ้องเป็นหลักแค่นี้ดีกว่าครับมันจะหยาบไปนะ
โอเค กูก็ว่างั้นแหละ
ชอบอ่ะ
เดี๋ยวมึ
ใช่ครับ
งไปเอาตังค์ที่ไอ้ดึบ
ชอบอ่ะ
แล้วก็กูจะถามมึงอีกเรื่องหนึ่ง
ครับนะ
ถ้ามึงตอ
อ้าวจบแล้วเหรอ
บดี กูจ่ายถ้ามึงตอบกูส้นตีนกูไม่จ่าย
โอ้โหครับ
มึงคิดยังไงกับคนชื่อโจ
โจไหนนะมันมีหลายโจอ่ะแบบเจาะจง
กูถามแค่นี้
อ๋อโอเค
โอ้โห
อะไรเต็มที่ไม่ได้ระบุอยู่แล้วว่าโจไหน
เต็มที่เลยครับ คิดว่าปล่อยเข้าไปดีแล้วแบบนี้ดีแล้วครับ
มึงฟังนะ ตอบให้กูชื่นใจสิ
คนที่เหี้ยแบบนี้ปล่อยไป ไปไหนก็ไปครับนะ
หมายถึงใคร
ชื่นใจครับ
ฮะ
ชื่นใจไหมครับ
อ่ะกูจะถามอีกทีหนึ่ง มึงคิดยังไงกับคนชื่อโจ
คิดว่าเป็นคนไม่ดีครับ
แล้วอะไรอีก
ชั่ว
ออกมาให้หมดพูดออกมาให้หมด
เลว
โจไหน
ไม่รู้เลยครับ
เอ้า
ผมล้อเล่น
มึงด่าโจไหนเนี่ย
มี โจเดียวแหละครับนะ
โจเหวินฟ้า
ครับ
แล้วทำไมมาเรียงแถวกันวะ
อะไรมึงอะไรของมึง
ไม่รู้เลยครับไม่ แล้วทำไมมายืนล้อมลุมอย่างเงี้ย
เอ้าก็มึงจะทำมึงเป็นประธานสภาคนใหม่ไม่ใช่เหรอ
เหรอ
ไอ้มึงมาเข้าแถวทำไมเนี่ยมืด
เออแล้วเรายืนเป็นแถวทำไมเนี่ยกูถามก่อน
อะไรเนี่ย
นี่ใครวะน่ะเต่าเหรอ
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวเลยครับ
น้าผมย้อนไปดูโปโปแล้วมันบอกมันเป็นหลานน้าเว้ย
ฮะ
มันบอกเป็นหลานน้าเออ
ไม่มี
มาจากประเทศคิงดอมอะไรของเขาอะเขาพูดอะ
ไม่มีนะ กูไม่มีหลาน
เรียบร้อยปะ
ใจเย็นดิ เอาแค่ในนี้เอาแค่ในนี้
เอ้ย
เอาแค่ในนี้
โทษ
เรามาจากเคดีนี่ไม่น่าใช่ปะ เธอแอบไปไข่ไว้ที่ไหนหรือเปล่าก่อนหน้าเนี่ย
เคดีฉันไม่ได้อยู่นะฉันบอกไว้ก่อน
ก็มีหลาน
เคดีตอนนั้นฉันไม่ได้อยู่ฉันโดนระเบิดไฟอยู่กับคนบางคน
เฮ้ย
ฉันพูดแค่นี้
เรื่องคุ้นๆรถเมล์หรือเปล่า
อุ๊ยแรงนะ ใครนะ
สายแปด
ใครนะ
25
ใครอะ
ใครนะที่มันลากกูไปโดนด้วย
ใครวะ
กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปตีผู้หญิง
ผมอยู่ข้างน้าเสมอ
ฮัลโหล
มันเดินผ่านหน้าผม
มึงจะไปตีมันทำไม
มันไส้
ชัดเลย
ไหลกูกระตุกเลยไหลกูกระตุกเลย
มันน่าจะไม่อยู่แล้วป่ะนะ
100,000ค่าร้องเพลงผมอะครับ
ไม่รู้เหมือนกันฮะ
100,000ค่าร้องเพลงผมแล้วครับ
มึงร้องเหรอ
ใช่ครับผมร้อง
ไอ้มืดไอ้ตีบรับเงินแทนนะ
ไม่ใช่ครับผมร้องครับนะ
ติ๊บไป
เอาไง
พี่เขาแรปไม่ใช่เหรอ
ผมร้องครับนะ
เมื่อกี้ติ๊บท่อนแรปเนี่ยติ๊บแรปอย่างเฟี้ยว
เออตีมึงร้องดีว่ะ
คนฟังเขารู้อยู่ผมไม่ต้องพูดหรอกว่าผมร้องหรือไม่ร้องแต่คนฟังเขารู้อยู่ผมรอรับตังค์เดี๋ยวพอละ
รู้อยู่อีกแล้วเหรอ
ผมร้องครับ
กูมีคำถามจะถามมึงไอ้มืดจนกว่าไอ้ดึ๊บจะกลับมา
ครับ
กูจะให้ทุกคนถามมึงคนละหนึ่งคำถาม
ครับนะ
มึงรู้สึกยังไงบ้างกับการที่เพื่อนมึงคนหนึ่งเพื่อนมึงในแก๊งมึงเนี่ย เคยโดน นอนคารองเท้ามาเป็นเวลานาน
รู้สึก เอา
ตรงๆเอาตรง
รู้สึกก็ สงสารอยู่ครับ แต่ก็แอบสมน้ำหน้าอยู่ครับ
มึงมีอะไรจะบอกมันไหมกับสิ่งที่มันโดน และเป็นปมฝังใจมันถึงทุกวันนี้
ผมไม่มีคำไหนนอกจากจะบอกคำว่าสู้ๆครับ หล่อไหมนะหล่อ
พี่ยอนถามดิถามต่อเลย
ฮะ
ถามต่อดินะบอกให้คนละถึงคำถาม
อ๋อ รู้สึกยังไงบ้างที่เป็นลูกหนี้แล้วไม่ค่อยจะใช้หนี้เท่าไหร่อ่ะ หรือว่านานกว่าจะใช้หรือว่าถ้าไม่ตามก็ไม่ใช้รู้สึกไงบ้าง
ผ่านครับคำถามต่อไปเลยครับ
กับแพมเป็นอะไรกันครับ
ฮะ
กับแพมเป็นอะไรกันครับ
กับใครนะ
แพม
ไม่ได้เป็นอะไรกันเลยครับ
เหี้ยมืด เอาคำถามต่อไปครับ
ไปผมถามเอง เบิร์ด ถ้าโดนไล่ออกจากแก๊งเพราะความขี้เกียจไปทำไงวะ
อ๋อ เดี๋ยว เวลามันจะพิสูจน์มันเองครับ คนหล่อต่อเลยครับ
มึงมืดหรือมึงโจชิน
เอ๊ะผมขอคำถามนึงได้ป่ะ
ว่าไป
ถ้าสมมติอ้วนโอเวอร์เนี่ยลำบากถึงขั้นสุดจนต้องขอให้มืดอะกลับไปอยู่โอเวอร์มืดจะไปไหมครับ
เฮ้ยมันจะหนักใจไปถามเนี่ย
เอ้น้องอะเถอะ
ตอบไม่ได้หรอกตอบเลย
คำถามวัดใจเลยนะ
ถ้าลำบากแบบขั้นสุดแบบสุดจริงๆ ไอ้ที่พึ่ง แต่คุณต้องหักกันดูไว้นะเพื่อกลับไปหาเพื่อน
ไม่ได้หรอก
แบบว่าเพื่อนมุกกูเป็นอ้วนใช่ปะมืดไม่ไหวจริงว่ะเฮีย
อันนี้กูขอร้อง
เห็นแก่เพื่อนเก่า
กลับมาได้ป่ะ
กูไม่ไหวจริงเว้ยกูไม่เคยขอ
ที่มือบอกไม่ต้องตอบหรอกอยู่ที่นามสกุลก็พอ
กูไม่เคยขออย่างนี้เลยเอามืดเนี่ย
ก็ ผมไม่มีคำไหนจะพูดครับนอกจากคำว่าสู้ๆเพื่อน เพราะตอนเนี้ย กูอยู่ที่นี่แล้ว นี่เป็นไงครับ
And how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay.